โอ้ เผ็ด พบพ้อกับผมอีกแล้วครับผม คิมซองฮัมครับผม ครับผม เฮาก็มาลงมือกินเลย ก่อนสิลงมือกินนะครับผม ผมขอกราบขอบพระคุณนะครับ คนที่กดเข้ามาเบิ่งนะครับผม กดเข้ามาเบิ่งก็ดี กดเข้ามาแต่ว่าบ่เบิ่งก็ดี ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับผม พอได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม ครับผม มาม่าครับผม บอกเลยว่าจานนี้ 500 คือผมว่านะครับผม จานนี้นะครับผม บอกเลยว่า เขาเอิ้นว่ามาม่าตากแดดนะครับผม งง งง งงแม่นบ่ มาม่าตากแดดคือหยัง งงแม่นบ่ มาม่าแห้ง แม่น ไปอีกแล้ว ว่าแล้ว ว่าสิบ่เล่นแล้ว ขอบอกก่อนนะครับ เพราะว่าต่อไปนี้ผมสิบ่ได้เว้าแล้ว เพราะว่าผมสิกินอย่างเดียวนะครับผม อ่ะ เผ็ดจัง จุ่มแบบว่าไง ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ